ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 35 ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพี่รองเวอร์ชันอัปเกรดมาแล้วนะ เพราะว่าหน้าปกเนี่ยเป็นรูปพี่รองแบบเด่นตระหง่านมาเลยนะ ทีนี้เราจะต้องมาลุ้นกันว่าพี่รองเนี่ย อัปเกรดมาจะเท่แค่ไหนจะโหดแค่ไหน อันนี้เราต้องไปดูนะ เพราะฉะนั้น ไปดู ก็เดี๋ยวนี้ทางดอมสตูดิโอนี่ โอ้โหปลดมาถึงตอนใหม่เลย สู้กับไอ้ลิง ป๋ากำลังจะบอกว่าดอมสตูดิโอนี่ ทำแต่ละ EP ได้นานขึ้นเยอะเลยนะ7 นาที 8 นาที โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยช่วยพี่ใหญ่ด้วย โอ้ยเอ้าตอนที่แล้วป่ายังบอกอยู่เลยว่าพี่ใหญ่น่าจะสู้ได้สบายๆ โอ้ตัวมันใหญ่อยู่นี่ มันไม่ใช่ตัวเล็กๆแบบที่ป๋าคิดไว้ ตัวมันใหญ่อยู่ เอาดาบเดิบอะไร ปืนเปิดอะไรใช้ไป ไททันคล็อก โอเคหยุดเวลาได้ดาบมีดาบ โอเค ไททันคล็อกก็ยังเป็นไททันคล็อกนะครับ โหดเหมือนเดิม เรียบร้อย โอ้ยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ โอ้ โอ้ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ กาวิตี้กงกาวิตี้กันใช้ไปพี่ วูเจ็ตพังแล้ว jetpack พังทุกคน ร่วงดีงี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ดีไม่ดีแล้ว มันโหดนี่หว่า Skibidi Toilet ลิงนี่ โอ้โหใครก็ได้ช่วยพี่ใหญ่ด้วยใครก็ได้ โอ้ย พี่รองต้องมาแล้วมั้ง พี่รอง ใช่พี่รองใช่ไหม ว้าว โอ้แบบ โคตรพี่รองโอ้แล้วดูสาวทุกคน โอ้ขนลุก โคตรร็อกโคตรชาวร็อก โอ้โห ว้าวว้าว โอ้แล้วดูดีไซน์ดิโคตรเท่อะ โอ้ my god Holy shit พี่รองของแท้เรียบร้อยฮะ ว้าว ถูกใจชาวร็อกว่ะ อ๋อถึงว่ามันมีมาไม่หมดสักทีมันคาบุยมาได้เรื่อยๆ ว้าวมีกีตาร์ด้วย เฮ้ย ว้าว เออ yeah yeah เออโคตรชอบทุกคน โคตรชอบ พี่รอง แล้วทำนอง Skibidi Toilet เอ้ยทำนองแบบ Everybody wants to rule the world เว้ยทุกคน เพลงประจำตัวของ Speaker Man ว้าว โคตรชอบทุกคน พี่รอง เป็นลายไฟอ่ะทุกคน ตัวเขาเป็นลายไฟโอ้โหอย่างเท่ พี่รองมันต้องงี้สิวะ โอ้จักรวาลหลักนี่โดนปรสิตเกาะไม่พอโดนไอจีเหลี่ยมตอกอีก <laughs> ลูกเมียน้อยจริงๆนี่พี่รองมันต้องแบบนี้ Everybody wants to rule the world แบบนี้ ไอซีเพน
Situation understood.
สถานการณ์
Your clock companions are on the way.
เหมือนสถานการณ์อยู่ในการควบคุมได้นะ
Strange signal.
ไอซีเพนไอฆาตกร
Continue the fight without me. I must go somewhere.
I will go somewhere ฉันจะไปสถานที่ที่หนึ่ง ไอซีเพน episode 12โอ้โหย้อนไปโคตรนาน12นี่คือตอนไหนนะ อ๋อไททันคอกยังไอ้นี่อยู่เลย สิ่งนี้จะต้องเป็นความลับ ในขณะเดียวกัน อันนี้ในขณะเดียวกันของปัจจุบันหรือในขณะเดียวกันของตอนที่12ล่ะพี่ น่าจะตอนที่12มั้ง เพราะว่า น่าจะเป็นตอนในปัจจุบันของตอนที่12เจม่วงยังอยู่ไง
Be not afraid. I'm not your enemy. In fact, we have a common enemy. Obey me, and all of them will perish.
<laughs> จะมาสั่งให้ Skibidi Toilet ก้มหัวให้เนี่ยนะ เจ๊ต้องเตรียมแผนมาละ เอ้าเพิ่งรู้ว่าใช้พลังสายฟ้าได้ด้วย นึกว่าคามุยได้อย่างเดียว ว่า warp ได้อย่างเดียว Skibidi Toilet จิ๊กซอทุกคน ใครเคยดูจิ๊กซอบ้าง Do you wanna play a game?
<gasps> Fools will always think they have the upper hand.
เคาน์เตอร์ไททันมีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอ ไม่เอามาใช้เลยเว้ย อู้ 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 นี่ใครอีกเนี่ย ผู้ใดอีกนี่
Now, there has to be an easier way, don't you think?
Oh, finally, some wise creature. Wise enough to know when to beg.
ทำไม เสียงคุ้นมากเลยทุกคน
<laughs> I'm impressed.
เสียงคุ้นมาก
I don't know. Guess I have Riz, they say.
Keep doing that.
เสียงเหมือน Secret Agent เลยอ่ะ
My master would let you all live as slaves.
Master, huh?
เรายัง ไม่รู้เลยนะ
Research is required.
Master เป็นใคร
You disgusting creature. Tell Mel 07 I'll be gone for a while.
เฮ้ยทุกคนครับคนเมื่อกี้เหมือนกับ Secret Agent เลยอ่ะคือไม่รู้ดิหน้าตาคล้ายๆนะแต่ว่าด้วยหน้าเขาแบบเป็นแผลเป็นอะไรอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่เสียงอ่ะเสียงใช่เลยทั้งโทนเสียงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสำเนียงอ่ะคือ Secret Agent เลยอ่ะใช่เปล่าทุกคนคอมเมนต์บอกป๋าหน่อยนะครับว่าใช่ใช่ไหมโอ้โหสำหรับตอนนี้พี่รองนะโคตรสุดสุดจริงแบบโคตรชาวร็อกป๋าโคตรชอบพี่รองมันต้องอย่างนี้สิพี่รองของน้องรักไม่ใช่เอาไปให้ไอจีเหลี่ยมมันตอกสดตดคร่องอะไรแบบนี้มันไม่ใช่พี่รองมันไม่ใช่พี่รองคือฮีโร่ everybody wants to rule the world โอ้เอามาทำซะเสียเลยคุณดาฟักบูมเอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ